สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าได้เกิดเหตุเครื่องบินเล็กตกใส่ลานจอดรถใกล้บ้านพักคนชราในเมืองแมนไฮม์รัฐเพนซิลเวเนียประเทศสหรัฐเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นสกอตต์ ลิตเทิลหัวหน้าหน่วยดับเพลิงเปิดเผยว่าเครื่องบินเล็กลำนี้มีผู้โดยสาร 5 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุขณะเดียวกันมีรถยนต์ประมาณ 12 คันได้รับความเสียหายและเครื่องบินลำดังกล่าวไม่ได้ชนอาคารใดๆโดยรายงานเบื้องต้นระบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวประสบเหตุตกลงมาหลังจากที่ขึ้นบินได้เพียงไม่นานความเสียหายด้านทรัพย์สินเบื้องต้นมีรถยนต์อย่างน้อย 12 คันที่จอดอยู่ในลานจอดรถได้รับความเสียหายจากเหตุครั้งนี้ผู้เห็นเหตุการณ์รายหนึ่งเปิดเผยว่าเขาสังเกตเห็นเครื่องบินลำดังกล่าวไต่ระดับขึ้นแล้วเบี่ยงทิศไปทางซ้ายกระทันหันก่อนมันจะตกลงมาขณะที่คณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติแจ้งว่ากำลังดำเนินการสอบสวนและจะประเมินเอกสารและการตรวจสอบเบื้องต้นที่รวบรวมโดยเจ้าหน้าที่สอบสวนของสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐณจุดเกิดเหตุท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความปลอดภัยสำหรับการเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารในสหรัฐผลการสำรวจเกี่ยวกับการค้นหาคำว่าการบินปลอดภัยหรือไม่บน Google พบว่าอัตราการค้นหาประโยคดังกล่าวเพิ่มขึ้นอย่างมากจากการสำรวจความคิดเห็นของศูนย์วิจัยกิจการสาธารณะในสหรัฐที่เผยแพร่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้สำรวจความคิดเห็นประชาชนชาวสหรัฐในเรื่องการเดินทางทางอากาศปลอดภัยแค่ไหนโดยผลโพลเปิดเผยว่าชาวอเมริกันร้อยละ 64 ยังมองว่าการเดินทางทางอากาศปลอดภัยมากหรือค่อนข้างปลอดภัยอย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวเป็นสัดส่วนที่ลดลงจากร้อยละ 71 เมื่อปีที่แล้วของการสำรวจความคิดเห็นในหัวข้อเดียวกัน